ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง เปิด 6 คนดังกลับมารับงานในวงการบันเทิง หลังจากหายหน้าหายตาไปกว่า 8 ปี แต่ผลงานก็ยังเป็นที่จดจำ มีแฟนๆ พูดถึงอยู่ตลอด วันนี้พวกเขา comeback กลับมาให้หายคิดถึงแล้วแหละครับ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลย คนที่ 6 เชอรี่ เข็มอัปสร นางเอกหน้าหวานของวงการบันเทิง กลับมาตามคำเรียกร้องนะฮะคืนจอในรอบ 8 ปี หลังหันหน้าสู่ธรรมะพักใหญ่ ล่าสุดเชอรี่มาพร้อมกับละครเรื่องใหม่แล้วแหละครับ
ก็คืออ่านบทแล้วชอบ รู้สึกว่าแบบอ่านแล้วเห็นตัวเอง
โดยมีการกลับไปทำเวิร์กช็อปก่อนการแสดง เพราะว่าไม่ได้เล่นละครนาน ไม่รู้ว่าเทรนการทำงานจะเปลี่ยนไปเยอะไหม พอได้ลองแล้วทำเอาสนุกมากๆ เหมือนไฟในใจกลับมาอีกครั้ง ยังไงก็รอติดตามชมผลงานของเชอรี่กันได้เลยครับ คนที่ 5 กิ๊กสุวัจนี นางร้ายในตำนาน ที่ไม่ว่าจะห่างหายจากจอไปนานแค่ไหน แต่ว่าชื่อเสียงและผลงานที่เคยสร้างไว้ ยังคงเป็นที่จดจำไม่เลือนหายนะครับ โดยหลังจากมีลูกกิ๊กก็วางมือจากงานละคร ผันตัวไปทำหน้าที่คุณแม่ full time ครับ ทุ่มเทเลี้ยงลูกๆทั้ง 3 คน จนวันนี้ลูกๆเติบใหญ่ดูแลตัวเองได้แล้ว ไฟเขียวอนุญาตให้คุณแม่กลับมาทำในสิ่งที่รัก เป็นการหวนคืนจอแก้วในรอบ 13 ปีครับ พร้อมกลับมาทวงบัลลังก์ตัวแม่ปากคว่ำอีกครั้งหนึ่ง คนที่ 4 พลอย เฌอมาลย์ หายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตอยู่พักใหญ่นะครับ แต่ยังไม่ได้ออกจากวงการบันเทิง แค่พักเบรกยาวๆ เพราะว่าหมดไฟกับงานละคร แต่กำลังจะผันตัวไปสู่ก้าวใหม่ในสายอาชีพ เล่นหนังฟอร์มยักษ์ในรอบ 8 ปี บอกตกหลุมรักใน character ของตัวละคร
เป็นนักแสดงมาแบบ20กว่าปีจะ30ปีแล้วเธอต้อง cast เหรอมันต้อง cast เขาก็ต้องดูเพราะว่าใช่ว่าเราเก่งแล้วเราจะไปเหมาะสมกับบทนั้นหรือเปล่าเขาก็ต้องดูหน้างานอีกที
ทำเอาตื่นเต้นเหมือนเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ถึงขั้นไปเรียน acting เพิ่มเติม จะได้สื่ออารมณ์ถ่ายทอดออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ ถึงประสบการณ์จะมากมาย แต่ว่าคุณมัมก็ยังไม่หยุดเรียนรู้จริงๆครับ คนที่ 3 เป้ย ปานวาด นางร้ายสายแซ่บพักงานละครไปนานหลายปีนะครับ หลังจากแต่งงานมีครอบครัว กิจวัตรรัดตัวจนแทบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น กระทั่งลูกๆเข้าโรงเรียนกันหมดแล้วแหละครับ แม่เป้ยจึงหวนคืนจอโทรทัศน์ในรอบ 9 ปี ปัดฝุ่นโชว์ skill นางร้าย สาดแรงริษยาเต็มพิกัด แบบจ้างแสนเล่นให้ล้าน ฝีมือหาตัวจับได้ยาก แถมความสวยยังพุ่งขึ้นเป็นกองนะครับ สมการรอคอยสุดๆคนที่ 2 น้ำผึ้ง ณัฐริกา นักแสดงน้ำดีตีบทแตก ผ่านมาแล้วแทบจะทุกบทบาทนะครับ เพราะว่าเข้าวงการมาตั้งแต่วัย teen ทำงานมาเป็น 10 ปีจนรู้สึกอิ่มตัว อยากจะลองไปทำอย่างอื่นอยู่บ้าง จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆในชีวิต ทำเอาหลายคนรู้สึกเสียดายครับ คิดว่าจะไม่ได้ชมผลงานของน้ำผึ้งกันแล้ว แต่ว่าที่ไหนได้ เธอ return กลับเข้าสู่แวดวงบันเทิงอีกครั้ง มาคราวนี้ใช้ไลกว่าเดิมครับ สวยเช้งเป็นสาว 2,000 ปี มีงานรุมจีบไม่ขาดสาย ฮอตไม่สางเลยจริงๆคนที่ 1 ติ๊กกัญญารัตน์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากฝีมือของเมืองไทยครับ ที่มีงานเยอะมากๆ เพราะว่าความสวยหน้าเด็ก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ยังดูอ่อนเยาว์เหมือนเดิมนะครับ นอกจากสวยแล้ว เธอยังเป็นสาวสายติสต์ มองหาสิ่งใหม่ๆ ด้วยการผันตัวไปอยู่เบื้องหลัง ในฐานะผู้จัดละครและรายการ แต่ก็ยังมีงานเบื้องหน้าประปราย เป็นพิธีกร ให้แฟนคลับได้หายคิดถึงครับ